สองพฤศจิกายนไทยเข้าสู่ฤดูหนาว
แจ้งข่าวดีสำหรับคนที่ชอบอากาศหนาวแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ถูกน้ำท่วมอยู่ครับตอนนี้ฟ้าฝนจะไม่มีแล้วเพราะว่าประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
วันที่สองพฤศจิกายนนี้เองครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศในวันนี้นะครับอ้างเหตุผลบอกว่าตั้งแต่สองนี่นะ ลมที่ปัดที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยมีระดับความสูงร้อยเมตรครับมีความสูงถึง สามพันห้าร้อย เมตรได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ลมตะวันออกส่วนลมระดับบนที่ความสูงตั้งแต่ ห้าพัน เมตรขึ้นไปได้เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันตกอย่างต่อเนื่องประกอบกับอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าบริเวณประเทศไทยตอนบนลดลงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเกือบทั่วไปครับ ล้นฤดูหนาวนะครับก็จะเป็นทางการก็คือว่าสองนี้แต่บริเวณประเทศไทยตอนบนอาจจะมีฟ้าฝนตกอยู่นะครับแต่จะน้อยแต่จะหนักโน่นครับนี่นะก็คงจะทางภาคใต้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ข่าวดี
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง